โอ้
ปัดเร็วๆครับ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ้ เจอใบบัวจัดหนักเลยครับเมื่อกี้
ไม่ได้
สาม
แต่เมื่อเทนคืออะไรเหรอ
เยอะขนาดนั้นใครทำได้
เออฮันเดก็ดีนะ
หนึ่ง
ถ้าเด็กชอบเล่นมือถือนะครับเรียนได้นะครับ เดี๋ยวส่งนี้ให้แป๊บหนึ่งครับ
โอ้
ต้องเรียนนะ
เข้าใจไหมต้องเรียนก่อนถึงจะดูได้
เปิดให้เขาเข้ามาเรียนอย่างนี้นะ
โอ้
โหลด โหลดตามลิงก์ก่อนนะครับ
โอ้
เข้าไปในไลน์
มันยากเกินกว่าจะ ทำได้ หนูจะ ไม่ ถ้าหนูยอมแพ้ หนูก็จะ ไปดีกว่า ที่ปั่นถึงหมื่นไปเลยอ่ะ
ครับคุณครูตอนนี้
สองหกค่ะ
เท่าไหร่
ห้าสองหก
ใบบัวตอบห้าศูนย์หกใช่ไหม
ห้าศูนย์หกค่ะ
ห้าเท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์หก
หก
ห้าศูนย์หก
ห้าสองค่ะ
ห้าสองหก ดินสอตอบเท่าไหร่ ดินสอตอบห้าศูนย์ห้านะ ใครถูก
มั่วต่ำ
ลองดูสิ
ห้าศูนย์
โอ้ข้อนี้พี่ดินสอถูกใบบัว พี่ดินสอตอบห้าศูนย์ห้า
แล้วพี่ดินสอ เย้
ข้อนี้พี่ดินสอถูกครับโอเค
รู้ก็ว่าครั้งนี้พี่ดินสอต้องถูก
อ่ะ
เราไปไหนต่ออ่ะ
คราวนี้
หอนเหรอ
คราวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ คีนาวนะครับ คีนาวคราวนี้นะครับ